บ bon ที่ข้าพระเจ้าได้ทำในวันนี้ท anyway> <MA ี่ข้าพระเจ้าได้ทำในวันนี้ข้าตกทุกข์ข้าตกทุกข์ขอให้พุนจากทุกข์ขอให้พุนจากทุกข์เมื่อมีความสุขแล้วเมื่อมีความสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุทานเทตีสาธุทานงเทตีสีรังเทตี ว่านาเทติอโมทามิอุโมทามิสาธเตสัจสัตุนโตอเวราสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจะได้มีเริงแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดํารงจิตอยู่เป็นสุตุ I'll oh, be Yeah, so bad.